ดีท่านผู้ชมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม MR.chanathip Ch ในวันนี้ก็อยู่กับเกม Pocket Warrior นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำทีมที่ผมเล่นแล้วอยู่จิม ยิมนั่นแหละ ยิมอันดับหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นทีมบางๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าแทงที่ไม่ได้ปั้นไม่ได้ปั้นแล้ว เพราะว่าจะไปเล่นเซิร์ฟอื่นแล้วนะฮะ จะย้ายเซิร์ฟใหม่ไปเล่นเซิร์ฟใหม่นะฮะ ก็มีตัวหลักๆสามตัวที่ผมเล่นนะ ก็จะมีทาปุโคโค่ เกโคงะ ดาร์กไลนะครับ ซึ่งเป็นห้าดาว ซึ่งที่ไม่ทำดาร์กไลหกดาวเพราะว่าไม่พอครับ มีไม่พอครับ มีไม่พอครับ <laughs> คือเพชรหมดแล้ว แล้วก็จะมีตัวตามๆประมาณเป็นลิซาดอน ไคริว เดียนซี่นะฮะ มิวนี่ก็ไปจับมาเล่นๆนะฮะ แล้วก็ได้เฉยนะฮะ ก็ ก็ดูจาก status คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะ ฝึกฝนสนิท ไอเทมก็ประมาณนี้ ทีเอ็มก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ speed ก็เยอะกว่าเกโคงะนะฮะ ก็แรงอยู่ เป็นสามตัวที่ damage แรงมาก ก็ดูดูคร่าวๆ ก็คืออัพ อัพอันนี้มาเยอะแล้วเหมือนกัน อัพมาห้าสิบขึ้นหมดแล้ว ยกเว้นไอ้พวกตัวที่ไม่ได้ใช้นะฮะ ก็คือตัวหลังๆ ก็ประมาณนี้ แล้วผมก็จะมาสอนวิธีหาเพชรเร็วเร็วๆด้วยนะฮะ แบบเร็วๆอยู่พอสมควรอะว่าสำหรับผมนะ ที่หาเร็วๆสำหรับผม ผมไม่ได้ไม่ได้เติมไง ก็ผจญภัยเอา คือผจญภัยอะ พอผจญภัยบทที่หนึ่งเสร็จใช่ไหม ทุกบทแหละ มันจะมีให้ ให้สู้ระดับยากอยู่ใช่ไหมฮะ ก็ พอสู้ไปอ่ะ มันก็จะมีไอ้นี่แถมด้วย ถ้าเรา เราแบบ อ่ะ นี่เดี๋ยวจะลอง damage ให้ดูเลยแล้วกัน ก็มันได้ทีละสี่สิบ สี่สิบ ซึ่งมันได้เยอะกว่า ซึ่งมันดี ซึ่งมันดีมาก เดี๋ยวผมจะใช้ skill ให้ดูนะฮะของทาปุโค เอาเป็นดู damage เอานะ ก็ตัวนี้แล้วกัน เอ๊บ อ่ะ ดู damage ของทาปุโคโค่นะฮะ อ่ะ อาจจะเห็นไม่ชัด อืม เห็นไม่ชัดเหมือนกัน น่าจะ ก็มี ก็แรงอยู่นะ อืม ก็น่าจะพอแรงอยู่ได้ ก็นี่แหละฮะ ก็แนะนำว่าสามตัวนี้แรง แรงมาก ต้องลองเล่นดู นี่เห็นไหมฮะ ต้องลองเล่นดู แนะนำนะทีมสามตัวนี้ จะเปลี่ยน จะเปลี่ยนแบบว่า เอาตัวสักตัวออกแล้วแบบเอาแทงมายืนตรงกลางก็ได้ เช่น เอาดักไลออก เอาทับพุโคโคออกอะไรเงี้ย แล้วหาตัวมายืนตรงกลางแทน ซึ่งตัวนี้หาไม่ได้ไง แล้วก็ มันได้เพชร tier สี่สิบนะ อันนี้เดี๋ยวจะได้ให้ดู ไม่ต้องเล่นดีกว่า ก็คือได้จากอันนี้สี่สิบ แล้วก็มันจะได้เพชรจากกล่องตรงนั้นด้วย ลองกดกดเข้ามาดูกัน เอานะฮะ นี่แหละครับ จิม ก็อยู่อันดับหนึ่ง ก็ลองลองเล่นๆกันดูนะ ว่า ว่าโหดหรือเปล่า ก็ แล้วก็จะมีที่ตรง ตรงเรือนะฮะ ที่สามารถเอาเข้าไปแล้วหาเพชรได้ มันจะมีให้เก็บเพชรอยู่ ตรงนี้ ดินแดนโปเกมอน มันจะอยู่เฟสที่สอง ให้เก็บเพชรได้หลังจากที่ฆ่าไอ้นี้ได้ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นธงปลา ต้องเวลเท่าไหร่วะจำไม่ได้ นั่นแหละ แล้วก็จะมี อ่า นี่นี่นี่ สนามแข่งขัน อันนี้ ถึงมันจะได้ได้น้อยแต่ว่า แต่ว่าก็ได้อะ มันก็ได้อะ อืม ถ้าว่ามันก็ได้ <laughs> นั่นแหละครับ แล้วก็ ประมาณนี้แหละ อืม ไม่มีอะไรละ ไม่มีอะไรละ ก็ประมาณนี้แหละ นี่แหละครับ ง่ายๆ วิธีหาเพชรกับโปเกมอนที่ใช้แล้วใช้ได้ ผมใช้ได้ยาวๆเลยสำหรับผมนะ ไม่รู้ว่ามันจะมีตัวที่ดีกว่านี้หรือเปล่านะ ก็เอาเป็นว่าถ้า ถ้าอยากให้ทำเกมนี้อีกเดี๋ยวผมจะมาทำใหม่นะครับ ถ้าเกิดกระแสตอบรับมันดี เพราะว่าผมก็ห่างหายจากการทำ YouTube ไปสักพักหนึ่ง ก็บ๊ายบายนะจ๊ะ จุ๊บๆ